มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษม เขตจตุจักร เป็นอีกหนึ่งจุดตรวจโควิด สิบเก้า เชิงรุกฟรีสำหรับประชาชน ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร ซึ่งให้บริการมาตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา และจะให้บริการไปจนถึง ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้ โดยจุดตรวจแห่งนี้เป็นอีกหนึ่งจุดตรวจที่มีการจองคิวเต็มโควต้า เจ็ดพัน คนแล้ว โดยให้บริการ หนึ่งพัน คิวต่อวัน เก้าร้อย คนเป็นในส่วนของประชาชนที่ประสงค์ ส่วนอีก หนึ่งร้อย คนสงวนไว้ให้กลุ่มเสี่ยงที่ได้รับการประเมินแล้วว่ามีความเสี่ยงสิบเอกหญิงกิ่งอ้อสวนสัน เจ้าพนักงานสาธารณสุขอาวุโส ฝ่ายสิ่งแวดล้อมและสุขาภิบาล สำนักงานเขตจตุจักร และนางสาวมนฤดี พลภักดี นักวิชาการสุขาภิบาลปฏิบัติการ เล่าให้ทีมข่าวฟังว่า การนัดหมายจะเป็นการให้ลำดับบัตรคิวตามสีประจำวัน เช่น บัตรคิวสีฟ้าหมายความว่าได้รับคิวการเข้าตรวจในวันศุกร์ พร้อมทั้งระบุชื่อและเลขบัตรประจำตัวประชาชนให้ชัดเจน การทำเช่นนี้เพื่อจะได้ตรวจสอบข้อมูลได้ง่าย และการใช้บัตรคิวตามสียังเป็นการย้ำเตือนให้ประชาชนมาไม่ผิดวันอีกด้วย โดยจะให้บริการและนัดหมายเข้ารับการตรวจเป็นรอบเวลาซึ่งมี สาม รอบคือ รอบที่ หนึ่ง เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที รอบที่ สอง เวลา สิบนาฬิกา และรอบที่ สาม เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที เพื่อลดความแออัดในการเข้าตรวจและป้องกันคลัสเตอร์ไม่ให้เกิดขึ้นอีกด้วยสำหรับประชาชนที่เข้ารับการตรวจสิ่งที่ต้องนำมาด้วยคือ บัตรประจำตัวประชาชนตัวจริง พร้อมสำเนาอีก สอง ใบ และปากกาน้ำเงินส่วนตัว สำหรับใช้ในการลงทะเบียนเพื่อเลี่ยงต่อการสัมผัสหรือส่งต่อ หากต้องการเอกสารรับรองผลการตรวจ สามารถสอบถามเจ้าหน้าที่ได้โดยตรงที่ศูนย์ตรวจในวันที่เข้ารับการตรวจคัดกรอง ทั้งนี้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขได้เปิดเผยอีกว่า ประชาชนได้เข้ารับการตรวจคัดกรองตามวันและเวลาที่นัดหมายไว้อย่างต่อเนื่อง ปรากฏการณ์ฟันหลอในระบบจองแล้วไม่มามีบ้างเล็กน้อย แต่ทางเจ้าหน้าที่ได้แก้ปัญหาด้วยการให้คนที่ walk in มาไม่เสียเวลาทิ้งเปล่า เจ้าหน้าที่จะมีการแจกบัตรคิวพร้อมทั้งระบุคำว่าสำรองไว้ให้สำหรับผู้ walk in สำหรับการแจ้งผลการตรวจของเขตจตุจักรพบว่าหากพบว่าผลเป็นลบหมายความว่าไม่พบเชื้อ จะใช้ระบบแจ้งผลผ่าน เอส เอ็ม เอส ส่วนกรณีพบว่าผลเป็นบวกหรือติดเชื้อ จะมีเจ้าหน้าที่โทรศัพท์เพื่อแจ้งผลโดยตรง และประสานเพื่อประเมินเข้าสู่กระบวนการรักษาต่อไป หากประเมินแล้วว่าเป็นผู้ป่วยสีเขียว จะได้ไปที่จุดพักคอย ส่วนประเมินแล้วพบว่าเป็นผู้ป่วยสีเหลือง และสีแดงจะประสานเข้าสู่กระบวนการรักษาที่โรงพยาบาลต่อไปทั้งนี้ต้องระบุหมายเลขโทรศัพท์ทั้งของตนเองและญาติที่สามารถติดต่อได้ให้ชัดเจนด้วย และสิ่งที่เจ้าหน้าที่ได้เน้นย้ำที่สุดและมีความสำคัญอย่างยิ่ง คือการระบุที่อยู่ซึ่งต้องเป็นที่อยู่ปัจจุบันจริงๆ ไม่ใช่ที่อยู่ตามสำเนาทะเบียนบ้าน เพื่อจะได้ประสานและติดตามได้อย่างถูกต้อง ซึ่งการแจ้งผลจะแจ้งให้ทราบภายใน ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง หลังเสร็จสิ้นการตรวจอย่างสมบูรณ์